ธรรมชาติบำบัด ท่องเที่ยวสนุก สุขภาพดี นวดสปาด้วยโคลนพลังความร้อนบนผิวโลกรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย ท่องเที่ยวทั่วไทยสิบนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคใต้ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพังงา จัดกิจกรรมฟาร์มทริป นำคณะสื่อมวลชน ร่วมสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้กับการท่องเที่ยวในรูปแบบธรรมชาติบำบัด ท่องเที่ยวสนุก สุขภาพดี ด้วยสปาโคลนพลังความร้อนบนผิวโลกรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย โดยได้นำคณะเยี่ยมชมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Wellness Tourism ของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกไคร ตำบลมะรุ่ย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา โดยมีนายสมพรสารการประธานกลุ่มนำลงเรือหัวโทงล่องไปตามลำคลองมะรุ่ย ชมความสวยงามของแนวป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ในช่วงที่ฟ้าสางและพระอาทิตย์กำลังทอแสงขึ้นมา เป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะได้นั่งถ่ายรูปบรรยากาศแสงแรกของวันใหม่บนหัวเรือ ก่อนจะแล่นเรือไปสู่หาดทรายร้อนในคลองมะรุ่ย เขตแดนติดต่อระหว่างจังหวัดพังงาและจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นจุดที่ธรรมชาติได้สรรสร้างได้อย่างมหัศจรรย์ ประกอบด้วยสามร้อน นั่นก็คือหาดทรายร้อน น้ำเค็มร้อนและโคลนร้อน จนเป็นที่รู้จักของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวแนวธรรมชาติและเชิงสุขภาพเป็นอย่างมาก การที่นักท่องเที่ยวได้มาถึงจุดนี้ ถือได้ว่าเป็นการได้มายืนอยู่บนผิวโลกที่เป็นรอยเลื่อนชื่อว่า รอยเลื่อนคลองมะรุ่ย และเป็นรอยเลื่อนที่ยังมีพลังงานอยู่ เมื่อถึงหาดทรายร้อน เจ้าหน้าที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เปลี่ยนชุด แล้วพาไปเดินย่ำบนผืนทรายที่มีอุณหภูมิร้อนกำลังดี ต่อด้วยการยืนแช่โคลนร้อนเป็นเวลา สิบ นาที เพื่อเป็นการเปิดรูขุมขนก่อนจะไปล้างน้ำเย็นในลำคลอง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะขุดโคลนร้อนจากรอยเลื่อน ซึ่งอยู่ลึกลงไปในดินเลนชายฝั่งประมาณ หนึ่ง เมตร ซึ่งเป็นโคลนร้อนบนผิวรอยเลื่อนที่ยังมีพลังงานอยู่ เป็นโคลนที่มีสีดำสนิท อุณหภูมิกำลังดีและไม่มีกลิ่นเหม็น นำมาพอกทาถูลูบไล้ไปตามร่างกาย ตามจุดที่เราต้องการ ซึ่งสามารถพอกโคลนร้อนได้ทั่วทั้งร่างกายตามที่เราต้องการ ซึ่งระหว่างการพอกโคลนดำก็จะมีการนวดผ่อนคลายด้วยหมอนวดที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ หลังจากนวดผ่อนคลายด้วยโคลนบนรอยเลื่อนของผิวโลกเสร็จแล้ว หมอนวดจะให้เรานั่งหรือนอนพักเป็นเวลา สิบห้า นาที พร้อมรับเครื่องดื่มชาสมุนไพรหรือกาแฟ พร้อมกับขนมพื้นบ้านที่แสนอร่อย จากนั้นก็จะล้างโคลนที่พอกตามตัวออกด้วยน้ำเย็นในลำคลอง ซึ่งทุกคนต่างก็บอกว่ามีความรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย และรู้สึกได้ว่าผิวมีความชุ่มชื่นนุ่มเนียนและตึงกระชับขึ้นอีกด้วย
รู้สึกผ่อนคลายค่ะ รู้สึกดีเพราะว่าผิวมันก็จะแบบเอ่อตึงๆหน่อยเออก็รู้สึกสบายตัวขึ้น เพราะว่า มันได้มันได้เรื่องแบบน้ำอุ่นหรือว่าเรื่องของตัวโคลนเงี้ยค่ะอ่ามาทำให้แบบเออผิวมันดูแบบตึงๆขึ้นนะคะโอเคค่ะ
เมื่อเสร็จจากการทำสปาโคลนก็จะพาขึ้นเรือเที่ยวชมฟาร์มหอยนางรม พร้อมกับเติมพลังแบบเต็มอิ่มกับอาหารพื้นถิ่น ประกอบด้วยข้าวยำสมุนไพร ข้าวหมกไก่ หอยหวานต้มตะไคร้ และเมนูซีฟู้ดสดๆ ที่พลาดไม่ได้คือหอยนางรมสด จากฟาร์มที่มีความอร่อยจนได้สโลแกนว่า หอยนางรมบ้านโคกไคร ไซส์พอคำ ผิวคล้ำฉ่ำหวาน ซึ่งจะมีการกินด้วยเครื่องเคียงและวิธีการกินแบบชาวบ้านในพื้นที่ สร้างความเอร็ดอร่อยเข้าถึงรสชาติได้อย่างลึกซึ้ง จนต้องบอกว่าหรอยอย่างแรง นายสมพรสารการประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกไครกล่าวว่า หาดทรายร้อนหรือที่ชาวบ้านเรียกว่า หาดน้ำร้อนอยู่ในคลองมะรุ่ย เขตรอยต่อระหว่างจังหวัดพังงาและจังหวัดกระบี่ เกิดจากรอยแยกของเปลือกโลกชื่อว่า รอยเลื่อนคลองมะรุ่ยจะพบได้เฉพาะตอนน้ำทะเลลดระดับลงเท่านั้น ทำให้บริเวณดังกล่าวเกิด น้ำทะเลร้อน ทรายร้อนและโคลนร้อน ชาวบ้านในพื้นที่ใช้บำบัดโรคเหน็บชา ปวดเมื่อย และผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ในตอนเช้าจะมีหมอกควันสีขาวอยู่รายรอบบริเวณหาด เป็นอุณหภูมิที่กำลังเหมาะแก่การนวดสปาโคลนอย่างมาก วิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกไครได้เปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจ โดยสามารถมาท่องเที่ยวได้เดือนละ สิบ วันเท่านั้น สอบถามรายละเอียดและติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด หก ศูนย์ สี่ หก ห้า